นางเอกดังแอดมิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดห่วงรอตื่นมารับสาย ตื่นมารอรับสายรู้เลยว่าห่วงขนาดไหน ลุยทำงานหนักพักผ่อนน้อยจนล่าสุดไม่สบาย นางเอกสาวชื่อดังเบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะไม่สบาย เธอวิ่งทำงานอย่างเต็มที่ทุกวันจนกระทั่งล่าสุดทรุดป่วย จนต้องแอดมิดโดยโพสต์แจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอโทษกองละครงานรีวิวและแขกรับเชิญ และงานถ่ายโฆษณาด้วยนะคะ หนูไข้ขึ้นสูงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ช่วงเช้า และเล่นคอนเสิร์ตแบบสุดพลังสุดท้าย หลังจากนั้นก็ไข้ขึ้นไม่ลดเลยค่ะ เลยต้องยกเลิกงานในวันอาทิตย์ขอโทษด้วยนะคะ และขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างแสดงความเป็นห่วงกันอย่างล้นหลาม แต่ที่ฮือฮาสุดๆ ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาคอมเมนต์ด้วยว่า ตื่นแล้วรับสายด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้นั้นก็ต่างทำให้แฟนคลับต่างให้ความสนใจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูรู้สึกจะเป็นห่วงเบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์อย่างเป็นพิเศษเลยสำหรับเบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ถือเป็นนักแสดงสาวที่มากด้วยความสามารถและเก่งรอบด้าน และเป็นลูกสาวสุดที่รักของสมรักคำสิงห์และเธอก็ถือเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ว่าได้ เพราะนอกจากเธอจะสวยแล้ว และเธอยังหาเงินเก่งมากนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ดีขอส่งกำลังใจให้เบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์หายป่วยไวๆนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องข่าวสีสันข่าวดารา ถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับสาวเบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ของเราผู้อ่านจะเอามาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ